ให้เสียงพากย์โดย Kineki
เดนจิคุงกำลังทำอะไรอยู่หรอ
การบ้านคันจินะ
มีการบ้านเรื่องคันจิเหรอเนี่ย คุณลูกค้าคะ ขอโทษนะ ฉันกำลังเรียนคันจิอยู่เลยเหรอ
ฉันต้องอธิบายเรื่องนี้ยังไงเนี่ยหนุ่มนม หนุ่มนมมันโดนฉันจนไม่มีสมาธิเลยเอ้ย
คุณลูกค้าคะ วันนี้ไม่เหนื่อยหรอคะ
กดนมนมยังเห็นได้ชัดทำไมไม่ขยับเลยหรือไงกันเป็นเพราะอยู่ในช่วงโตหรือเปล่านะ
เธอ คนน่ารังเกียจนะ ฉันไม่รู้ด้วยแล้ว
อะเรเซ่รอเดี๋ยวก่อน
ถ้ากดไม่ได้ ก็ออกห่างตัวซะเลยแล้วกัน <laughs> เดนจิคุงคนบ้า ฉันหวังว่าเธอจะไม่ตกหลุมรักฉันในไม่ช้านี้หรอกนะ
ไอ้เดี๋ยวสิจะได้ทำให้เสร็จนะเรเซ่กลับมาก่อน
<laughs> แกล้งงอนใส่เดนจิคุงต่อไปดีกว่า ไว้ถ้ามีอารมณ์เมื่อไหร่แล้วก็ ฉันจะลงโทษให้หนักกว่าเดิมเลยนะ เดนจิคุง <laughs>
ร้ายกาจ